คำโบราณเพิ่นกล่าวไว้ว่า หนาวเดือนสี่เดือนห้า ฟ้าสิหม่นคนสิเข็ญ เทิงพระเณรชีผ้าขาว สิเปลี่ยนแปรผันปิ้น แนวหากินกะเหลือหน่อย เงินคำกะอึดอยาก ความลำบากอยู่ทุกหย่อมหญ้า เงินค้ากะบ่มี เพิ่นว่า แม่นความเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวครับพี่น้องครับผม ก้องหล้านาหนองโดนเนาะ กับสาวนุ้ยพาแขกครับ ทางนั้นก็ได้ แต่งอยู่แต่งกินยามมื้อเช้าพี่น้องครับ อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วก็เตรียมสิ่งเตรียมของแล้วเนาะ เออ ก็หาอยู่หากินกัน มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันที่ยี่สิบสามเนาะ อ่า วันที่ยี่สิบสาม หลายๆคนก็บางทีก็หยุดเนาะ บางคนก็ว่าหยุดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็เร่งเก็บเงินเก็บคำ อ่ะ สิกลับบ้านสงกรานต์เด้ เพราะว่ามันใกล้ฮอดแล้วเด้ เหลืออีกบ่หลายมื้อเด้พี่น้องเอ้ย สงกรานต์ก็ได้เนาะ หลายๆคนก็สิกลับบ้านกลับเมือง กลับถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเอง พักผ่อนหย่อนใจ บางคนก็ได้เนาะ บางคนก็บ่ได้กลับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อไปอีกเนาะ เพื่อเก็บเงินเก็บคำเพื่ออนาคตตัวเอง แม่นบ่พี่น้อง อืม หลายๆคนก็คิดบ่คือกัน ทำมาหากินก็บ่คือกัน ต้นทุนชีวิตก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาน่ะ ความพยายามของเฮาน่ะ อย่า อย่าสิหยุด อ่า อย่าหยุดความพยายามของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ให้เฮ็ดให้สร้างเฮ็ดความสามารถของเฮาน่ะมีเท่าใดเฮ็ดลงไปเนาะ
มาเด้อข้าวเด้อ
บางทีก็อาจสิ มันอาจสิบ่ทันมีมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามื้อหน้ามันอาจสิบ่แม่น อ่า เนาะ มันอาจสิเปลี่ยนแปรไปนะ เออ บางทีมื้อนี้เฮาทุกข์ยาก อืม พอได้ถูๆไถๆไป ในมื้อหน้าความพยายามของเฮาบ่ถดถอยเนาะ จั่งใดมันก็เฮ็ดให้เฮามีก็ได้เด้นะ ในมื้อหน้าเด้อพี่น้องครับ อืม ในมื้อนี้เฮาก็สิอดอยากแหน่จักหน่อย เออ ถูๆไถๆไป แต่ว่าในมื้อหน้า ในวันข้างหน้า อย่าเพิ่งไปท้อมันเนาะ สู้ไป เฮ็ดสุดความพยายามของเฮา อ่า ในมื้อหน้ามื้อในจั่งใดมันก็มีแหละนะเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำนำกันตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าก็บ่ฮู้ว่าสาวนุ้ยได้หยังกินแหน่เนาะ มื้อนี้ก็ได้ ลาวก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินตั้งแต่เดิกพู้นแหละ ลาวก็ผัดหยังไว้ เตรียมไว้เนาะ ได้หยังกินแหน่
ซูชิปลากระป๋อง
นี่
ยำไข่ดาว เห็ดผัดน้ำมันหอย
กินสองคนพี่น้องเอ้ย สองผัวเมีย แต่ละมื้อเนาะ ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านเฮาเนาะ ทำมาหากินแบบบ้านเฮา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เตรียมสิ่งเตรียมของแล้ว เฮาก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินสองคนผัวเมีย บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เจ็ดแปดโมง แปดโมง เก้าโมงนี่แหละ อยู่ในระหว่างนี้แหละ ใบไม้ก็เขียวชอุ่มเนาะ ว่าเขียวดี เขียวสดงดงาม มีลูกค้าคนหนึ่งมานี่ แต่ว่าวันอาทิตย์ก็เบิ่งการสัญจรรถก็คือว่าครึกครื้นอยู่ตอนเช้า บางคนก็สิออกเล่นออกเที่ยว เพราะว่าเด็กน้อยปิดเทอมเขาเจ้าก็สิพาลูกพาเต้าเขาเจ้าไปเล่นเด้อพี่น้องครับ อืม เนาะ เดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำนำกันก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ สาวน้อยก็สิกินเบิดปะแล้วบ่จักนะ เดี๋ยวกินนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ ย้านสาวน้อยกินเบิดปะ ต้องมากินก่อน ว่าก็บ่ทันหิวดอก เพราะว่าแต่ละมื้อก็พากันกินข้าวสวย สิบโมง สิบเอ็ดโมงกินข้าวเช้า แต่ละมื้อเด้อพี่น้องเอ้ย กินอุ่นท้องไว้ก่อน ยามหิวก็จั่งกินใหม่อีก กินได้เรื่อยๆเนาะ เราเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ อืม ผัดน้ำมันหอย ผัดเห็ดน้ำมันหอยพี่น้อง แล้วก็ยำไข่ดาว อืม แซ่บได้เลย สามสิบสองบาทว่ะ ว่าแต่ละมื้อบ่รู้สิกินอิหยังเนาะ อุ่นก่อนแซ่บว่าซั่น
อุ่นเหรอ
หึ
เขาใส่หมูเข้านะบ่เห็นบ่
นี่นะ
อืม ซื้อมาก็ใส่หมูเข้าไว้
อืม ได้สมแท้
ให้เออมะนาวส้ม
มื้อนี้ก็บ่มีไผอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ อั่น แม่พี่เขยก็ไปปักเนาะ ไปงานเขาเจ้า อั่น อิหยังเกาะ ญาติเพิ่นเสียเนาะ ได้อยู่กันสองคน อากาศร้อน แมงวันหลายหลายพี่น้องเอ้ย กินแต่แนวมันๆเนาะบ่อ้วนได้แนวใด <laughs> กินจนเมือบ้านอดอยาก กินหยังมาบ้าน
ไข่กันมื้อหนึ่งห้าพันแล้ว
ไข่ก็บักแพงเนาะพี่น้องเอ้ยไข่ไก่อะอยู่บ้าน แถมเศรษฐกิจบ่ดีอีกแล้ว หาเงินยากเนาะ มาบ้านนี่กินข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยเนาะ ข้าวเจ้าเลย ข้าวเจ้าอีพ่อเลาเฮ็ดอยู่บ่
เฮ้ย
หรือว่าขายบ่
ฮะ เขาให้กินนะแทนของไทย
ใส่บ่หลาย เน้นข้าวเหนียวมาบ้านเราเนาะ
อืม
ข้าวเจ้าเอาไว้ขาย เลยเฮ็ดไว้กินน้อยน้อยหนึ่ง
ให้พอได้กิน ปีละสอบก็บ่เบิด
เราเมือแล้วบ่เหลือ
อิ่มละ
ฮะ กินมันเบิด กินแล้วบ่เอาเด้อ
เอาโลด
แซ่บอยู่ได้ล่ะสามสิบสองบาทก็พอกินห่อเดียวนะ ตอนเที่ยงก็ต้มมาม่า แม่มาบ่มื้อ
เขาเจ้าเผามื้อนี้มามื้อแลงพู้นแหล้ว
ว่า
แม่นบ่
อืม
น้ำส้มขวดหนึ่งนะคะ เก้าสิบห้า ร้อยสิบห้าบาท
กินข้าวเจ้าหิวเร็วๆพี่น้องเอ้ย มันย่อยเร็ว
ทอนห้าบาทนะ ขอบคุณค่ะ
ว่าข้าวเที่ยงก็กินบ่ายสามได้แต่ละมื้อ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วพี่น้อง วันก็หลายคักหลายแน่ แดดๆ อืมพี่น้องเอ้ย โอเคมื้อนี้ เอาครับพี่น้องโอเคเด้อ